สวัสดีครับ เอฟ ซี คณิตศาสตร์ไทยบ้านทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้เรามาคิดต่อนะครับสูตรมาครบสี่ตัวนะครับงวดที่แล้วก็เฮกันไปนะครับสามเจ็ดนะครับที่จับชุดให้นะครับเรามาต่องวดวันที่ยี่สิบธันวานะครับอ่ะไปดูวิธีคิดสูตรกันเลยนะครับอยู่ด้านล่างนะครับนี่นะครับหลักร้อยนะครับบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกสองนะครับเรามาดูวิธีคิดกันเลยนะครับอ่าสูตรบอกว่าให้ใช้หลักร้อยเด้อนี่หลักร้อยนะครับหลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับเราก็ใช้เลขเจ็ดตั้งเลยนะครับเพราะว่ามันบวกศูนย์เนาะใครไม่บวกก็ได้นะครับเลขเจ็ดนะครับแล้วก็บวกหนึ่งก็เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอาเลขศูนย์ก็พอนะครับแล้วก็ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับสี่บวกสองก็ได้หกเนาะอ่ะตัวเลขโพดเอาเอาเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่หกนะครับอ่าทีนี้เราไปดูนะครับโปรแกรมมันคิดว่าจะตรงกันกับที่คนคิดไหมนะครับอ่านี่นะครับตรงกันเด้อเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่หกนะครับงวดที่แล้วผมใช้สามห้านะครับจับกับหกเจ็ดแปดเก้าสองนะครับก็เข้าคู่สามเจ็ดเจ็ดสามนี่นะครับสองคู่นี้นะครับอ่างวดนี้เช่นเคยนะครับใช้สี่หกนะครับจับคู่เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามเด้ออ่ะทีนี้ไปดูนะครับไปดูสูตรโปรแกรม หนึ่งพัน สูตรกับ สามหมื่น สูตรนะครับแล้วค่อยมาจับชุดกันนะครับเดี๋ยวผมเอาสูตรลงก่อนปึ๊บอ่าไปดูสูตรโปรแกรมนะครับอ่าตรงนี้นะครับไปเอา สามหมื่น สูตรนะครับ สามหมื่น สูตร อ้าวดูซ้ายมือนะครับ ใบที่หนึ่ง หนึ่งพันสูตรเด่นหนึ่ง หกสามสองด้านล่าง ใบที่สองด้านล่างนะครับ สามหมื่นสูตรเด่นหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเก้าสี่ ซึ่งทั้งสองใบชนเลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ชนเลขหนึ่งตัวเดียว แล้วไม่ชนสูตรมาครบนะครับ แสดงว่าเลขหนึ่งน่าจะไปหลักอื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะจับตรงๆให้เลยนะครับ แบบนี้เด้อ เอาเลขสี่ก่อนเนาะ สี่เจ็ดนะครับ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สามแล้วก็เลขหกเนาะเลขหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกอะไรอีกหกศูนย์ หกสาม เนี่ยจับให้แบบนี้นะครับ จับให้แบบนี้นะครับ เนี่ยจับให้แบบนี้เด้อ เอาตัวไหนดี ตัวไหนดีตัวไหนดี สูตรโปรแกรมมันชนเลขหนึ่งเนาะสองใบ ก็ทำเป็นหลักร้อยเลยนะครับ ทำเป็นหลักร้อยเลย นี่ เอาง่ายๆเลยต้องคิดเยอะ หลักร้อยเลขหนึ่งเลยนี่ ก็ จับทีละตัวเลยหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่สามหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกแปดหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกสาม โต๊ดตรงโต๊ดนะครับตรงโต๊ดไปเลยนะครับ เผื่อมันจะออกเลขเดิมนะครับมันก็ออกแต่เลขเดิมๆชนเลขหนึ่งตัวเดียวนะครับสูตรโปรแกรมไม่ทำเป็นหลักร้อยเลยนะครับ เราก็เอามาเสียบ ในชุดสองตัวนี้นะครับทำเป็นสามตัวโต๊ดนะครับ เพื่อจะได้ตัวเพื่อจะได้ค่าประตู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ